มาหัวข้อปิดท้ายนะครับ เขาตั้งเป็นคำถามเลยว่า the end แล้วก็เครื่องหมายคำถามคือ แล้วมันจบยังนะครับ หรือว่าไม่แน่ใจเขาคือเขาถามว่าไอการทำโมเดลนี้มันสิ้นสุดหรือยังนะครับ เพื่อที่จะ รวมเอาผลของความไม่แน่นอนในข้อมูลนะครับ แล้วก็ในสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ย ชุดกรรมการชุดนี้เนี่ย ก็ได้ไปเรียกว่า ไป run simulation เนี่ยโอ้โหเป็น เป็นหลายพันหลายหมื่น สถานการณ์เลยนะครับ แล้วแต่ละสถานการณ์เนี่ยเขาใช้สิ่งที่เรียกว่า Monte Carlo Technique นะครับ จริงๆคำนี้ไม่ได้อ่านเทคนิคด้วยนะ คนไทยอ่านเทคนิค แต่ว่าฝรั่งต้องอ่านเทค เทคนิคนะครับ ต้อง stress พยางค์หลังด้วยนะ using Monte Carlo Technique นะครับ เขาบอกว่าไอ้วิธี Monte Carlo เนี่ยเป็น วิธีการที่เล่นเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ ซึ่งไอ้การใช้วิธีการนี้เนี่ย เอ่อก็จะทำให้ standard หกเอ่อ standard สองสี่หนึ่งเนี่ย เอาใหม่ การใช้วิธีการในเชิงความน่าจะเป็นในเชิงความเป็นไปได้แบบนี้เนี่ย ก็ทำให้ คณะทำงานที่ทำแบบจำลองใน standard สองสี่หนึ่งเนี่ย เขามีความเข้าใจนะครับ ถึงความน่าจะเป็นในการแพร่เชื้อนะครับ ซึ่งเป็นโมเดลที่ยอมรับได้นะครับ แล้วก็เข้าใจถึงความไม่แน่นอนนะครับ ในการทำนายนะครับ ในทุกๆสถานการณ์ที่มันเป็นไปได้ นะครับ ขยายความตามที่เข้าใจนิดนึงนะ Monte Carlo Technique เนี่ยมันคืออะไรเนาะ ก็เอาตามความเข้าใจผมนะ คือไม่ไม่ได้รู้ละเอียดรู้แต่ว่าไอเดียมันจะเป็นประมาณนี้ อืมผมยกตัวอย่างแบบที่ผมเคยยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังก็แล้วกัน สมมุติ เราพยายามจะ สร้าง occupancy profile นะครับของห้อง ออฟฟิศสักห้องหนึ่งนะครับ สมมติอันนี้เป็นเวลาเนาะ อันนี้ก็เป็น เปอร์เซ็นต์ของ จำนวนคนที่เข้ามาใช้งานอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้อาจจะเป็นหกโมงเช้าเที่ยง หกโมงเย็นเที่ยงคืน ตอนกลางคืนไม่มีใครมาทำงาน เจ็ดโมงอาจจะเริ่มมีคนละ แปดโมงมาทำกันเต็มเลย แล้วก็ทำงานไปเรื่อยเลยนะครับ จนสูงเลย จนเที่ยงอ่ะมีแหว่งไปหน่อยนึงออกไปกินข้าว พอเย็นก็เริ่มกลับไปทำงาน แล้วก็อาจจะมีคนทำงานอยู่จนถึง สี่ห้าทุ่ม สี่ทุ่มอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ค่อยกลับบ้าน นะ อ่ะสมมุติ โปรไฟล์ในการใช้ห้องห้องหนึ่งในออฟฟิศจะเป็นอย่างนี้ วัน อาจจะเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับ เดี๋ยววันเสาร์ก็อาจจะมีอีกทรงหนึ่งวันเสาร์อาจจะแบบมีคนมาทำงานสักนิดหน่อยครึ่งวันแล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะบอกว่าเวลาเราทำโมเดลพลังงานเนี่ย เวลาสมมติเราจะใส่ไปว่าวันจันทร์ถึงศุกร์นะ พฤติกรรมคนทำงานที่มาในห้องห้องนี้เป็นอย่างนี้เนี่ย มันก็จะเป็นทรงนี้ครับ ตลอดทั้งปีเลยนะ ทุกสัปดาห์ตลอดทั้งปี มันก็จะเป็นตารางนี้แหละครับ ตารางเวลาการทำงานแบบนี้แหละ แต่ว่า Monte Carlo Technique เนี่ย ตัว Monte Carlo Technique เนี่ย มันจะเอาเรื่องความน่าจะเป็นในแบบสุ่มครับ มาทำให้รูปรูปทรงเนี้ย มันไม่เหมือนกันทุกวัน บางทีเขาอาจจะสุ่มว่าแบบมีคนมาเร็วขึ้น มีคนมาช้าลง ตอนเที่ยงอาจจะออกไปกินข้าวกันเยอะขึ้น บางวันอาจจะออกไปกินข้าวกันน้อยลงอะไรเงี้ย มันจะมีเทคนิคในการสุ่มครับ ให้ pattern ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันไม่ มันไม่เหมือนกันทุกวันนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นความพยายามในการจำลองสถานการณ์จริงเนาะ ไม่ให้มันเป็นแบบ fix fix pattern เนี่ย ตลอดไป เห็นไหมครับ ก็ไอเดียที่ผมเข้าใจเรื่อง Monte Carlo ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเขาก็พยายามจะสุ่มเพื่อให้มันทดแทน เอ่อ ให้มัน ให้มันเป็น ให้โมเดลที่เราทำอ่ะ มันเป็นตัวแทนของ มันเป็นตัวแทนของพฤติกรรมจริงๆในชีวิตจริงที่มันไม่ได้เหมือนกันทุกวันแบบเป๊ะๆอะไรเงี้ยครับ ไปต่อนะ เอ่อ โมเดลนี้ก็ เอ่อ โมเดลก็จะสามารถอัปเดตนะครับ ปรับปรุงนะ ให้มันใหม่หรือว่าเมื่อมีข้อมูลใหม่เข้ามาเนี่ยข้อมูลที่ดีกว่าเข้ามาเนี่ยนะครับ เราก็สามารถมาอัปเดตโมเดลได้ รวมไปถึงการอธิบายเชิงกายภาพแล้วก็เชิงชีวภาพที่ดีขึ้นนะ ของพาหะนำโรคเฉพาะชนิดเฉพาะเขาเรียกนะพาหะนำโรคชนิดหนึ่งๆนะครับ หรือว่ามลพิษตัวอื่นๆก็ได้นะครับ โมเดลพวกนี้ก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้นั้นมันหมายความว่าเราอ่ะมีโมเดลนะ ซึ่งมันอาจจะไม่แบบแม่นยำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแม่นยำแบบสมบูรณ์แบบอะแต่ว่าแน่นอนนะ มันสามารถเอาไปใช้งานต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เราก็มีโมเดลมีวิธีการคิดนะครับ ในการทำแบบจำลองการแพร่เชื้อการติดเชื้อเนี่ยที่ที่ดีละนะครับ ก็เหลือแต่ว่าพอมีข้อมูลมากขึ้นเนี่ย เราก็จะทำให้มัน accurate หรือว่าแม่นยำมากขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็อ่าน paper นี้เสร็จปุ๊บก็ค่อนข้างสบายใจนะว่าไอ้ตัวเลขที่เราพบใน paper ว่าแบบโอ้โหค่ามัน สะบัดน่าดูเลยอะคือตัวเลขจาก paper หนึ่ง เอาแค่เรื่องอะไรนะ size distribution อย่างเงี้ย ไอหรือจามออกมาทีนึงเนี่ยฝอยละอองแต่ละขนาดมีจำนวนเท่าไหร่อะไรเงี้ยโอ้แต่ละ paper ก็ไม่เหมือนกันนะครับ หรือว่า viral load ที่เขาพูดว่ามันผิดกันได้เป็นแสนเท่าอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ละ paper ก็ไม่เท่ากันเลยนั้นพออ่านตรงนี้เสร็จปุ๊บก็รู้สึกอ่ะสบายใจ คือโมเดลอ่ะโอเคมีละ แนวคิดอ่ะไม่ผิดหรอกก็เหลือแต่ว่า ค่าของตัวแปรต่างๆที่เอามาใส่ในโมเดลเนี่ย มันก็ต้อง อัปเดตหรือว่ามีตัวชี้วัดหรืออะไรที่มัน แม่นยำขึ้นเมื่อเรามีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้ในอนาคตนะครับ นั้นพอเรามีข้อมูลที่ดีขึ้นก็จะทำให้โมเดลเราแม่นยำขึ้น อันนี้ก็เป็น paper ที่ดีเนาะ เห็นสั้นๆสามหน้านี้อ่านยาวเหมือนกันนะเพราะว่า มันค่อนข้าง เขาเรียกอะไร condense คือแบบ แน่นนะคือมันเหมือนต้องมีความรู้ มันเหมือนต้องมีความรู้ เอ่อ ที่เป็น background เยอะเหมือนกันนะนะครับในการ ในการทำความเข้าใจอันนี้เนาะ ก็หวังว่าอ่านแล้ว ผมอาจเขาเรียกอะไรนะที่ผมพูดให้ฟังมี ข้อมูลขยายจะทำให้คนฟัง เข้าใจมากขึ้นนะครับ ในแง่ของภาษาอังกฤษเนี่ยก็อย่างที่บอก paper นี้เขียนดีนะเขียนดีแบบ ประโยคเชิงซ้อนอะไรมันไม่ค่อยมีอ่ะมันจะอ่านตามได้ง่ายทำความเข้าใจได้ง่าย มันก็จบบทความนี้นะครับเราจะดูว่าบทความต่อไปจะเอาเรื่องอะไรมาอ่านต่อนะครับ